วันนี้พาเพื่อนๆนะครับ ไปชมดูป่าเนาะ ไปสำรวจป่าสำรวจเขา นะครับ น้ำตกลำคลอง จะเป็นยังไงนะครับ ไปติดตามรับชมกันเลยครับ โอเคครับ สวัสดีครับวันนี้พามาที่ป่านะเพื่อนๆ พามา สำรวจป่าสำรวจเขาตามธรรมชาติบ้านเรานะครับเนาะ ก็จะเป็นการเดินป่าหน้าฝนเนาะ เดินป่าหน้าฝนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับเป็นลำคลองเนาะ ข้างหน้าก็จะเป็น หน้าผานะครับ เป็น เพิงหินเพิงถ้ำเนาะ นะครับวันนี้พามาที่ถ้ำเนาะ นี่นะข้างหน้านะก็จะเป็นหน้าผานะครับเนาะ ตัวนู้นนะก็จะเป็นหน้าผานะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็น เพิงถ้ำเนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับข้างใน กันนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะ โอ้ดอกไม้ป่านะเกิดขึ้นตามโขดหินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าผาสูงเนาะ อันนี้ต้นเปื่อยนะครับ บรรยากาศภายในเป็นหลืบเป็นถ้ำนะ ครับ บริเวณ ข้างๆถ้ำหมีนะครับเนาะ ข้างในก็จะเป็นซอกหลืบเข้าไปนะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ ก็จะเป็นรอยหินนะครับถล่มลงมาเนาะ ก็สำหรับนะคนมาเดินป่าหรือว่าพระสงฆ์ มา ธุดงค์ผ่านมาก็สามารถมาพักได้นะครับ เป็นเพิงถ้ำเนาะ บรรยากาศก็เย็นดีก็จะมีที่ตรงนี้ ที่พักที่กลางกดได้นะครับ ก็จะมีชาวบ้านนะมาหาของป่าแล้วก็ มานั่งพักนะครับบริเวณนี้นะ ก็จะมีน้ำซึม นะครับลงมาเนาะ อันนี้น้ำก็จะไหลลงมานะครับเนาะ ข้างหน้าก็จะเป็นหน้าผานะครับ ริมหน้าผาขึ้นไปนะ ตัวนี้ก็จะเป็นทางน้ำไหลลงมาเนาะ ก็จะเดินไปได้อีกอยู่นะครับเนาะ ถ่ายภาพบรรยากาศนะครับถ้ำ เป็นประเภทนะครับภูเขาหินทรายเนาะ นะครับ บรรยากาศนะสวยงามเนาะ พื้นที่เขตตำบลสีแก้วของเรานะครับเลิงนกทายโสธรนะครับ ก็จะมีน้ำไหลลงมาเนาะเดี๋ยวเดินทางต่อไปข้างหน้านะครับเนาะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นน้ำไหลลงมานะครับตรงหน้าผาเนาะตรงนี้ก็จะเป็น ร่องหินแตกลึกเข้าไปเนาะ เป็นร่องหินแตกนะครับเนาะหลังจากขึ้นมาจากถ้ำตรงนี้ก็จะเป็นร่องหินแตกคล้ายๆถ้ำนะเพื่อน ก็จะเป็น ช่องลงไปนะครับเนาะ จะมีน้ำไหลด้วยนะ ก็ลึกประมาณหนึ่งเนาะ อาจจะมีบันไดขึ้นไป นะครับก็จะมีธารน้ำไหลลงมานะ มีน้ำไหลลงมานะเพื่อนๆนะ เป็นร่องหินแตกเป็นถ้ำลึกเข้าไป ตรงนู้นนะเป็นซอกเป็นหลืบนะครับแล้วก็ลงไปนู่นจะไปถ้ำ บริเวณรอบๆนะครับเนาะ ทางที่เดินมาฝั่งนู้นข้างหน้านะก็จะเป็นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเนาะ เดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบนนะไปดูกันนะว่า นะครับจะมีอะไรบ้างนะ โอเคนะครับเดี๋ยวไปกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางลงมาอีกเส้นทางหนึ่งนะครับเนาะ บริเวณหน้าผาก็จะมีดอกไม้ป่าสวยงามเนาะ แล้วก็มีนะครับประเภทเฟิร์นนะเกิดขึ้นนะครับเนี่ย เป็นเฟิร์นแล้วก็ดอกไม้ป่านะครับ จะมีเถาวัลย์นะครับมีสมุนไพรเกิดขึ้นด้วยนะ เดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับ ไปข้างหน้านะ ข้างหน้าจะเป็นถ้ำหมีเนาะ อันนี้ก็จะเป็นประเภทว่านเกิดขึ้นนะครับเนาะ เป็นไม้ว่านเนาะ จะมีต้นกระทือนะครับเกิดขึ้นนะ บริเวณนี้ก็จะเป็นหน้าผาเนาะ เนี่ยมีเฟิร์นนะครับมีดอกไม้ป่าเกิดขึ้น นะครับ อันนี้จะเป็นทางเดินของชาวบ้านเนาะ บรรยากาศนะครับคือร่มรื่นดีมากนะ แถวนี้ดอกไม้ป่านะเกิดขึ้นนะ ดอกตัวนี้ชอบเกิดที่นะบริเวณน้ำตก หรือว่าธารน้ำไหลนะครับเนาะ บรรยากาศก็ นะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะแล้วก็มีแดดบ้างนะครับ มาถ่ายภาพบรรยากาศนะก็จะเป็นป่าดิบชื้นนะดิบแล้งนะครับ ในทางที่ผมเดินมานะครับนู่น นะครับเนาะ ก็จะมี น้ำหยดลงมาตามหน้าผานะ เดี๋ยวเดินไปชมข้างบนกันนะว่าจะมีอะไรบ้างนะ วันนี้พามาเดินป่าหน้าฝนนะ ชมธรรมชาติหินสวย นะครับก็จะมีโขดหินต่างๆให้เราได้ชมกันนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นซอกหลืบนะเข้าไปเนาะ นะครับเป็นซอกเป็นหลืบ เป็นถ้ำเล็กๆนะครับเป็นถ้ำเล็กๆเนาะ ช่วงหน้าฝนก็นะครับเดินป่าก็ต้องระวังด้วยนะเพราะว่ามันจะลื่นนะ อันนี้ทางเดินขึ้นไปบนเขา นะครับก็จะมีเส้นทางหนึ่งเดินไปอีกถ้ำหนึ่งนะ เดี๋ยวพามาชม อันนี้ก็หลบฝนได้นะเนี่ย เอาเป็นเพิงหินเนาะ เป็นหน้าผาเนาะ หน้าฝนก็ จะเดินยากหน่อยนะครับ ถ้ำนี้ก็จะมี พระสงฆ์มาปรากฏนะ ก็จะเป็นถ้ำร้างแล้วก็จะมี ขวดน้ำอะไรนะครับเนี่ยเป็นหน้าผาเนาะ ตัวนู้นก็จะเป็นรอยแตกเข้าไปนะ เนี่ยเป็นรอยแตกเป็นเถาวัลย์นะ เป็นหน้าผา นะครับเนาะ เขตอภัยทานนะครับเนาะแต่ก่อนก็จะมีพระสงฆ์ มาปรากฏนะหรือว่าผ่านมานะครับมา นั่งวิปัสสนาเนาะ ทางก็จะเดินยากสักหน่อยนะครับ ก็จะมีคนนะครับมานั่งพักเนาะ นะครับ เป็นหน้าผานะครับเนาะเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะว่าจะมีอะไรบ้างเนาะ ข้างในก็จะมีเป็นซอกหลืบแล้วก็จะมี ค้างคาวนะเป็นชะง่อนผาหินนะเนี่ย เป็นหน้าผานะครับเนาะ มีขวดน้ำเยอะเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูถ้ำนะ เป็นทางน้ำไหลนะ บรรยากาศ ก็จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ตรงนี้ก็จะมี ดอกไม้นะ ดอกเทียน แล้วก็ เป็น ตัวนี้เป็นกระทือป่านะ บ้านผมเรียกว่าบักแหน่งเนาะ ดอกเทียน สีชมพูสวยงามนะครับ เป็นลานดอกไม้ด้วยนะช่วงหน้าฝนนะครับเนาะ ตัวนี้จะเป็น ป่าดอกเทียนนะครับเนี่ย เทียนสีชมพู นะครับเนาะเป็นลานดอกไม้สวยงามเนาะ ลานดอกเทียนนะครับเนาะ